เหรอเออแต่มันเลิศมากอ้าวปั้นจันจ๋า Happy New Year สวัสดีปีใหม่สองพันปีสองพันยี่สิบห้าหน่อยครับ
ก็ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
จ้ะ
คิดอะไรขอให้สมปรารถนา วันนี้บ้านเมืองต้องเดินด้วยธรรมะนะฮะชีวิตเราก็เหมือนกัน
อืม
อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้บอกไว้แล้วนะครับทำอะไรก็เอาสติมาคั่นนะ
คุณติดตาม เออ
เอ่อที่จริงความสุขเกิดจากตัวเอง
เออ
อย่าคาดหวังจะได้ไม่ผิดหวังนะฮะ
เออ เออ
มีความสุขจากสิ่งเล็กๆ
เออตอนนี้คุณยังไงเป็นเจ้าพงเจ้าพ่อคอนทงคอนเทนต์เนาะทั้งคนตื่นทำทั้งอะไรใดๆกับพี่บงพี่บอยปาพากันไปถ่ายเนาะ
ก็ถ่ายรายการตอนนี้มีแท็กเพื่อนเที่ยวนะฮะแล้วก็มีรายการใน
อืม จ้ะ
YouTube กับคุณพิชกาชัย แล้วก็เดี๋ยวมีละครทางช่องโมโน
เออ
ที่จริงก็ไม่ต้องบอกหรอก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวออกก็เห็นเองนะฮะแต่ว่าก็กลับมาทำงานแล้วก็ตอนนี้อยากจะแบบ
ก็เห็น ที่
โฟกัสเรื่องการแสดงก็ตั้งใจเพราะว่าเจอทีม
อืม
ทีมใหม่ เจอทีมที่รู้สึกว่าคลิกลงตัวครับผม
มัน อืม มันมันว้าวมากเลยปั้นจันกับละครที่เปิดวันนี้อย่างโมโนของเขาโอ้ใช่มันว้าวมันน่าดูมากเลย
ใช่ไหมใช่ไหมทุกคนผม ผมเชื่อว่ามันเป็นแรงผลักดันให้กับนักแสดงทุกคนนะฮะ
อืม
เพราะว่าเวลาเราเห็นตัวอย่าง teaser ของละครต่างๆ
อืม
ผมไม่ได้ ไม่ได้อวยนะ เพราะว่าตัวผมเองก็ได้มาทำงานกับโมโนไม่นานแต่ว่าต้องบอกว่า
อืม โมโนเออ
เอ่อ ทีม production หรือว่าการวางแผนงานตลอดทั้งปีเนี่ย
อืม
มันมีความลงตัวแล้วมันก็
อืม
ทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพจริงๆ แล้วก็ต้องบอกว่า เอ่อ งานทุกงานมันทำให้พอเราเห็นเนี่ย ผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนที่เห็นตัวอย่างของละครของคนอื่นน่ะ
อืม
ต้องกลับมามองตัวเอง
เนาะ
แล้วทำให้รู้สึกว่าเรามี มี มีไฟ มีพลังขึ้น เราอยากจะเหมือน เหมือนวิญญาณมันกลับมา
อืม
ใช่ แล้วพอทำแล้วมัน พอเห็นอย่างนี้มันยิ่งสนุก เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่า
อืม
วันนี้ดูมันไม่ใช่ อุ้ยละครอันนี้ไม่สนุก มันมีแต่ละครที่สนุกอ่ะ เพราะมันรู้สึกว่า
ใช่
อุ้ย นี่แหละ
เขา
มัน เรา เราภูมิใจแทนอ่ะเรา
อืม
เราบางที บาง หลายๆเรื่องเราเอ่ยปากชมเลยว่า เฮ้ย ดีมากๆจริงๆ
อืมเขาบอกว่ามันจะเป็นการเหมือนละครเอาละครเอาภาพยนตร์เอาซีรีส์อะไร comeback กลับมาเพราะช่วงนี้เนาะเราก็รู้ว่ามันอาจจะแบบซบเซาเนาะอะไรเนี่ยปั้นจันมัน
ใช่ๆผมผม ผมเชื่อว่า พวกเราทำได้นะโมโนทำได้ทีมนักแสดงทำได้
อืม อืม อืม
ทุกคน
เออของเรายังไงตอนนี้จะได้เห็นหน้ากันรัวๆไหมในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าปีหน้าคือเห็นกัน
ก็คิดว่างานทุกงานจะได้ ได้เห็นในปีหน้านะครับแล้วก็อาจจะเป็นช่วงปลายปี
เออ
เพราะว่าละครที่กำลังจะถ่ายจบก็จบมีเรื่องนึงจบมกราแล้วก็กำลังจะเปิด
อ๋อ
เปิดกล้องเรื่องสี่เสือแดนสยามก็เรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งของทางโมโนครับ
เออ เออที่หายไปไปทำอะไรส่วนมากปั้นจันหรือว่าไปลุยเบื้องหลังโซเชียล TikTok
ก็ผม ผมก็ผมก็เหมือนผมไปหาตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง ผมไป
อ๋อ
ไปตีกอล์ฟแหละไปตีกอล์ฟไป
อ๋อ
ไปอยากเป็นโปรกอล์ฟ แล้วก็สุดท้ายแล้วสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราถนัดที่สุดมันจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องการแสดง สุดท้ายมันหนีไม่พ้น
อา
แล้วเราก็รู้สึก happy พอเรากลับมา มันเหมือนไปเติมไฟมากกว่า
อืม
ไปหา passion ไป เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนเป็นช่วง burnout เรารู้สึกว่า
อ๋อ
สมองเราไม่เคลียร์หลายๆอย่าง เรารู้สึกว่าเราคิดไม่ออกอ่ะ
อืมๆ
แล้วเราก็รู้สึกหาคำตอบไม่ได้ ตอบตัวเองไม่ได้
อืม
แต่ตอนนี้พอตอบตัวเองได้ปั๊บทุกอย่างจบ
เออก็ comeback กลับมาได้เห็นกันจุกๆแน่นอน
สบายมากครับ ใช่
อ่าโอเคขอบคุณปั้นจันครับ
ขอบคุณครับ